สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาการงานอาชีพนะครับระดับชั้นศึกษาปีที่6นะครับ เรื่องที่1หน่วยการเรียนรู้ที่1ก็คือเรื่องงานบ้านนะครับซึ่งจะมีเนื้อหาสาระอย่างไรเราก็ ดูกันต่อไปนะครับถ้าเป็นไปได้นักเรียนก็นำหนังสือขึ้นมาดูประกอบด้วยก็ดีนะครับ ครับมาดูในหัวข้อที่1นะครับหลักการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน นะครับการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านนั้นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านให้ถูกต้องให้ถูกวิธี เพื่อให้สิ่งของเรานั้นสามารถใช้งานได้นานๆนะครับไม่เกิดการชำรุดเสียหาย จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองในการซื้อของมาใหม่นะครับเป็นการประหยัดหรือช่วยทางบ้านประหยัดอีกทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็ซึ่งอยู่ภายในบ้านหลังเดียวกันก็ต้องช่วยกันรักษาดูแลสมบัติภายในบ้านของตัวเองนะครับ ครับมาดูในหัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อย่อย 1.1 หลักการดูแลสมบัติภายในบ้านนะครับจัดเป็นหัวข้อนะครับแบ่งเป็นหัวข้อได้ดังนี้นะครับ1ใช้อย่างระมัดระวัง นะครับ2เมื่อพบว่ามีการชำรุดเสียหาย หากเราซ่อมได้ก็ให้รีบซ่อมนะครับแต่ถ้าเราซ่อมไม่ได้เราก็แจ้งให้กับพ่อแม่ หรือนะครับนำไปให้ช่างเขาดูนะครับโดยเฉพาะนะครับเครื่องมืออุปกรณ์ที่เป็นเครื่องไฟฟ้านะครับนักเรียนไม่ควรที่จะทำเองนะครับเพราะมันอันตรายนะครับ ข้อที่3นะครับทำความสะอาดอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับอันนี้ก็มันเป็นบางชิ้นนะครับไม่ใช่ทุกชิ้นที่ต้องทำความสะอาดนะครับที่เขาระบุไว้ว่าอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง นะครับ วัสดุเครื่องใช้บางชนิดนั้นไม่จำเป็นจะต้อง ทำความสะอาดสัปดาห์ละ1ครั้งก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ ข้อ4นะครับเลือกอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เหมาะสม นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเราจะทำความสะอาดอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องดูก่อนว่าเราจะใช้ผ้า ใช้ไม้กวาดหรือใช้อะไรในการทำความสะอาด นะครับ ใช้ผ้าเปียกน้ำหรือผ้าแห้งนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะทำความสะอาดนั้น ให้เหมาะสมนะครับ ต่อไปข้อที่5ศึกษาวิธีใช้และการทำความสะอาดจากเครื่องมือจากโทษทีจากคู่มือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านักเรียนจะสังเกตนะครับว่าเราซื้อหม้อไฟฟ้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีคู่มือมาให้เราว่าวิธีการใช้อย่างไรทำความสะอาดอย่างไร นะครับเพื่อความปลอดภัยในขณะที่เราใช้ นะครับข้อที่6ครับจัดเก็บสิ่งของเข้าที่ด้วยความระมัดระวัง นะครับยกตัวอย่างเช่นมีด นะครับการเก็บเนี่ยจะต้องหันหน้าเข้าด้านไหนหันคมเข้าด้านไหนหันด้านแหลมเข้าด้านไหน นะครับซึ่งมันจะมีความปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับตัวเราเอง และผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเรานะครับเพราะถ้าการของมีคมเนี่ยถ้าเกิดเก็บไม่ถูกที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็อาจจะเกิดให้ทำอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องการเก็บรักษาก็ต้องดูด้วยว่าเก็บถูกต้องหรือไม่นะครับ เรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ 1.2 ประโยชน์ของ การดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านนะครับข้อที่1สะอาดน่าใช้นะครับอันนี้เป็นของที่จำเป็นนะลูกนะครับเพราะว่าสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีความสะอาด นะครับเราก็น่าใช้ แต่ถ้าสิ่งของที่สกปรกมันก็ไม่น่าใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ความสะอาดต้องมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ ข้อ2ครับฝึกให้มีความรับผิดชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน เรานะครับต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรา นะครับยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่ใช้ให้เราทำงานสักหนึ่งชนิดภายในบ้าน เราก็ต้องทำให้ สำเร็จลุล่วง นะครับไม่ใช่อิดออดอิดออดเกี่ยงคนนั้นเกี่ยงคนนี้ผัดเวลาไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้น การ มีความรับผิดชอบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับต่อมาครับข้อที่3ยืดอายุการใช้งานออกไปได้ จะสังเกตเห็นว่าสิ่งของเครื่องใช้เนี่ยถ้าเรามีการถนอมมีการรักษาดูแลที่ดีเนี่ยอายุการใช้งานมันก็จะนาน แต่ถ้าเราใช้แบบทิ้งๆขว้างๆนะครับอายุการใช้งานมันก็จะสั้น นะครับเพราะขาดการดูแล นะครับแต่ถ้าเราหมั่นดูแลอยู่สม่ำเสมอ นะครับของ มันก็สามารถใช้ได้นาน สิ่งของเครื่องใช้ทุกชนิดแหละครับ นะครับเขาผลิตออกมานะครับมันก็มีอายุการใช้งานของมันแต่เราจะใช้ได้สั้นหรือยาวนั้นมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับข้อที่4ครับใช้สิ่งของที่มีอยู่อย่างรู้คุณค่านะครับ ไม่ใช่ว่าสิ่งของ เราซื้อมาแล้วปรากฏว่าไม่ถูกใจ เราก็ไม่อยากจะใช้หรือทิ้งไป โดยที่เราไม่รู้คุณค่าเลยว่าสิ่งของที่เราซื้อมานั้น เสียเงินเสียทอง นะครับในการซื้อหามาแต่เมื่อมาถึงบ้านแล้วปรากฏว่าเราไม่ถูกใจ เราโยนทิ้งไป นั่นแสดงว่าเราไม่รู้คุณค่าของเงินที่เราเสียไปในการซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้สิ่งของ นะครับต้องรู้จักคุณค่าของมันด้วยว่ามันจะมากว่ามันจะมาเป็นสิ่งนี้ให้เราได้เนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการมาอะไรมาบ้างเราต้องเสียเงินเงินเราได้มาจากไหนได้มาจากพ่อแม่นะครับเพราะในช่วงนี้เนี่ยเราเป็นนักเรียนเราไม่สามารถที่จะ หาเงินเองได้นะครับ ต่อไปข้อที่5ครับประหยัดรายจ่ายของครอบครัวในการซ่อมแซม นะครับ คุณครูยกตัวอย่าง นะครับ พัดลม สมมุติว่าเราซื้อมาเนี่ย เราเปิดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับมันก็เสียเร็วมันก็ชำรุดเร็ว แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่บ้านแต่เราปิดพัดลมเราไม่ได้อยู่บริเวณนั้นเราปิดพัดลม นะครับอายุการใช้งานมันก็มากขึ้น เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่ เราไม่ต้องไปเสียค่าซ่อมให้กับช่าง นี่หมายความว่าอายุการใช้งานมันเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเราเปิดโดยที่ไม่ ระมัดระวังไม่ ดูเวลาเปิดตลอดเวลาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันก็การใช้งานมันก็มีอายุสั้นลง นะครับทำให้เราต้องเสียเงินไปซื้อมาใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยครอบครัวในการประหยัดอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ย นะครับ หาเงินหาทองก็ลำบาก นะครับงานการก็หาลำบากเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกับทางบ้านด้วยว่า เราจะช่วยหาวิธีไหนช่วย การประหยัดให้กับผู้ปกครองได้บ้างต่อไปนะครับ ข้อที่ 1.3 ทักษะการจัดการในการทำงานและทักษะการทำงานร่วมกัน นะครับการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านนะครับอย่างเป็นระบบควรที่จะมีทักษะในการจัดการทำงานในการทำงานและทักษะการทำงานร่วมกันอย่างไรบ้าง นะครับเรามาดูกันเป็นหัวข้อต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 1.3 ทักษะการจัดการในการทำงานและทักษะการทำงานร่วมกันนะครับ มาดูในข้อ 1 ทักษะการจัดการในการทำงาน หมายถึงความพยายามของบุคคลที่จะจัดระบบงานในการทำงานให้เป็นรายบุคคล เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายโดยมีกระบวนการดังต่อไปนี้นะครับ 1. ก่อนการลงมือทำงานทุกครั้งเราต้องมีการวิเคราะห์งานก่อน ว่าจะเริ่มต้นจุดไหนอย่างไร นะครับข้อ 2 การวางแผนในการทำงาน นะครับว่าจะทำอย่างไรดี นะครับมันถึงจะสำเร็จและมันจะมี คุณภาพ ข้อที่3การปฏิบัติงานตามลำดับขั้นตอน นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับการปฏิบัติงานตามลำดับขั้นตอนเนี่ยถ้าไปลัดขั้นตอนนะครับงานมันก็สำเร็จโดยที่ไม่สมบูรณ์ นะครับต่อไปข้อที่4ครับการประเมินผล การทำงานหลังจากที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องมาดูนะครับว่าผลงานที่เราทำไปนั้น มันสำเร็จลุล่วงนะครับ ได้คุณภาพที่ดีหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องมีการประเมินในการทำงานในทุกๆครั้งนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 1.4 การดูแลรักษานะครับและทำความสะอาดเครื่องเรือนนะครับมาดูในข้อที่1เครื่องเรือนการดูแลรักษา เครื่องเรือนที่เป็นไม้นะครับมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างเรามาดูกันเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับ1ไม่ควรวางเครื่องเรือนไม้นะครับตากแดด นะครับเพื่อทำให้เนื้อไม้นั้นเกิดการแห้งกรอบนะครับข้อ2ครับ ไม่ควรให้เครื่องเรือน นะครับ เปียกน้ำหรือตากฝน นะครับตากฝนตากแดดก็ทำให้ผุได้ง่ายได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อ3ครับเครื่องเรือนที่มีรอยให้ใช้ผ้าแห้งชุบน้ำ ชุบน้ำมันชักเงานะครับในการถูเพื่อลบรอยนะครับที่มันเกิดเป็นรอยขึ้นมาอาจจะเกิดจากรอยขีดข่วนอะไรก็ตามนะครับ ข้อที่4ครับเครื่องเรือนที่มีฝุ่นเกาะ ให้ใช้ไม้ขนไก่ปัดฝุ่นออกหรือใช้ผ้านุ่มเช็ดนะครับ ต่อไปข้อที่5ครับ เครื่องเรือนไม้นะครับ ที่เป็นรอยด่าง ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำนะครับชุบน้ำมัน การบูรนะครับถูที่เป็นรอยเปื้อนนะครับคราบต่างๆมันก็จะออกไปรอยด่างก็จะหายไป นะครับอย่างนี้เป็นต้น 1.5 การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกบ้าน การใช้อุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าจึงมี ควรใช้อย่างทนุถนอมและหมั่นดูแลรักษาความสะอาด ในการใช้ เพื่อยืดอายุการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณให้นานขึ้น นะครับ ข้อควรระมัดระวังนะครับการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ควรที่จะต้องถอดปลั๊กก่อนทุกครั้ง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วอาจอันเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ อย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับ 1. การดูแลนะครับการดูแลรักษาตู้เย็นนะครับ หนึ่งไม่ควรเปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆเพราะจะทำให้ อุณหภูมิในตู้เย็นนั้น เพิ่มขึ้น นะครับทำให้เปลืองกระแสไฟฟ้า ข้อ2ไม่ควรใส่ของ นะครับใส่ของ ในตู้เย็น จนแน่น เพราะจะทำให้อุณหภูมิ ในตู้เย็นนั้น มีความสูงขึ้น นะครับเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะครับกระแสไฟฟ้าก็ต้องเยอะด้วยตาม นะครับ เราก็ต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นอีก ข้อ3ครับมันละลายน้ำแข็งเมื่อน้ำแข็งเกาะช่องแช่นานเกิน1ชั่วโมง นะครับอันนี้ก็แต่ส่วนมากทุกวันนี้นะครับตู้เย็นก็จะ เป็นลักษณะ no frost ก็คือน้ำแข็งไม่เกาะเหมือนกับตู้เย็นสมัยก่อน นะครับรุ่นก่อนๆโน้นนะตู้เย็นในช่องแช่แข็งนี่ก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะน้ำแข็งมันจะตู้เย็นทำลายน้ำแข็ง ทำละลายน้ำแข็งในตัว นะครับ ข้อ4ครับห้ามใช้ของมีคมแซะน้ำแข็งในช่องแช่แข็ง นี้อาจจะทำให้เกิดรอยรั่วนะครับเพราะว่าภายใต้นั้นเป็นท่อ น้ำยา นะครับหรืออาจจะทำให้ เกิดการขูด นะครับรอยถลอกเกิดกระแสไฟฟ้า อะไรรั่วได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่านะครับจะใช้ของมีคมในการแซะน้ำแข็ง นะครับควรที่จะใช้ ขวด นะครับในการกระเทาะน้ำแข็งหรือไม่ก็สากนะครับที่ตำพริกเนี่ยค่อยๆต่อออกน้ำแข็งออกนะครับ ต่อไปข้อที่5ครับ ตั้งอุณหภูมิภายในตู้เย็นให้เหมาะสมกับ ตามคู่มือที่เขามีการแนะนำมานะครับอันนี้ก็จะช่วยในการประหยัด ไฟ นะครับได้อีกทางหนึ่ง ปรัชญาในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นนะครับการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นมีในทางปฏิบัตินะครับดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ1ทำงานที่รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วง ข้อ2ไม่เกี่ยงงานหรือเอาเปรียบคนอื่น ข้อ3การเสนอความคิดเห็นของตัวเองอย่างมีเหตุและมีผล ข้อ4ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ข้อ5นะครับยอมรับมติส่วนใหญ่ของผู้ร่วมงาน นะครับ ข้อ6ช่วยเหลือกันในการทำงาน ข้อ7พูดจากันด้วยวาจาที่สุภาพไม่ตะคอกเสียงดัง ข้อ8ไม่เลียนแบบความคิด ผู้อื่นหรือคัดลอกงานของคนอื่นมาเป็นของตัว ข้อ 9 รู้จักคำว่าขอบคุณ ข้อ 10 นะครับ ชื่นชมผู้อื่นเมื่อทำงานได้ดี 11 นะครับ ข้อสุดท้าย ระดมความคิดนะครับ ในการแก้ปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็เรื่องงานบ้านนะครับ ก็ยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ